ครับแม่อำพร แม่อำพรครับเดิน
แม่อำพรจะมาหาอีหลา
มาหาอีหล่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังสำเร็จบุ เพิ่นก็เลย
แม่ก็ติดตามอีหลามาแต่ออดิชั่นพุ่นละ
อืม มาแม่ มาแม่ ไปนำเพิ่นโอ้ยอีผากมึงเอ้ยมึงนำกูมาหยัง
ข่อยนับเจ้ามาข่อยขึ้นหอดเจ้า
เอาคือไปด่าเขาจังซั่น
ไป ไปเซิร์กกันทางไหนหมู่เจ้าน่ะฮะ
ใช่
พูดป้าเข่าเขาป้าเข่า
พ่อจะใช้
ฮะ เข้ารถไปล้างอยู่
เอาปกติคุยกันจังซี่บ่
เออ
อืม
ถ้าคุยปกติเขาว่าบ่แม่นไปไปไปแม่แล้วบ่
อืม
จมปากจมพ่อไปสิเอามาไล่ให้อีหลาย้อนว่าให้ไอ้แล้วสอบบรรจุ
เออ เด้
แม่ชื่อหยังจ๊ะ
อำพรค่ะ
แม่อำพร
ก็ได้ให้จากมือเนาะส่งมือหมันเนี่ย
เอ
บ่ถึงเรียกหลายงวดเลยแม่ถึงได้อีหลา
อ
เออสื่อน้ำการใช่
เอาเอา
เอ้ยขอบคุณ
นี่
เออเอา
ค่ะ เอาถ่ายรูปจังหน่อยนะลูก
ถ่ายแม่รูปหัดถ่าย
โอ้
ลูกสาวก็เกิดมือเดียวกับอีหลาล่ะแต่เราหันเป็น
ถ่ายแม่ถ่าย
โอ้เดี๋ยวหลายโอ้กะจะแม่นมาบอกกันอยู่แดดคักเนาะ
รุ่นพี่
เพิ่นสิอาบน้ำยามเพิ่นโดนนะ
ลูกสาวเขียวลูกสาวเขียว สิจะควักมือทีหนึงแล้วหายเลยเด้อ
เอา
แม่อัมพร
เอา แม่อำพรขอให้
เนาะมันตรวจการอหย่าง
เฮงๆปังๆนะแม่นะอ
ขอบคุณค่ะ
อธิษฐานหยังสำเร็จเกาะ
มันมันยังบอกกันพี่นะ
ว่าให้อีหลา
มาทั้งพี่มาทั้งพี่
ลูกสาวให้สอบ
นาทีหนึ่ง
ผ่านสำเร็จให้
อืม
ได้บรรจุตำแหน่งพนักงานแบงก์
ได้บ่ ได้บ่บัดนี้
ก็ได้สำเร็จคือปรารถนา
ป๊าด แต่ว่าสอบมาหลายหม้องหลายบ่อนล่ะ สอบมาหลายเทื่อแม่นบ่
เพิ่งจะสอบแต่ว่าสอบนั่นคือมันคนละ
อ๋อ คนละเขตกันอืม
คนละตำแหน่งไหมคะ จากเขาไต่ไต่ไต่เต่าขึ้นมาตรงนี้ก็เลยอยาก
อืมเอา
ก็เลยอธิษฐานหาหาอีหลานำ
สำเร็จพอดี
ค่ะ
ป๊าดไม่ช
ใครอยู่ดอกยูทูบเบอร์อยู่โฮม
ไม่
เออนี่นี่
เออ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เนาะ
นี่นี่พี่น้องถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา
ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่
อืมอืม
แม่น
เออ
บ่เสือก็อย่าลบหลู่
คือว่าแขกนี่ตากแดด
เดินทางมานี่โดยเฉพาะเลยแม่นบ่
ค่ะ
อืม ถ้าเราบ่ได้เฮ็ด มันสิเป็นคาราคาคาใจแหม
ก็มันมันคาใจ มันคาใจแต่ก็
คาราคาใจ
คาคาคาราคาใจ
บ่ได้ระบุว่าสิเฮาก็บ่ได้ร่ำได้รวย แต่ว่าอยากหามาหาอีหลานำ
แม่น มัน มันได้คิดมันได้เว้าเนาะ
คิดไว้แล้วคิดจั่งใดน้อจั่งสิได้ไปหาอีหลาเลยพอดีน้องชายมาก็เลยให้น้องชายพาไปหา
อ๋อเอา อืม ผู้ใดน้องชาย
น้องชายเจ้าของนี่ล่ะแต่เพิ่นก็เป็น
อืม
FC ของอีหลาคือกัน
อ๋อ
ก็เลยว่าพาไปหาพ่อใหญ่คำผานแหน่นะว่าซั่นเขาเลยพาไปก็แบบซุ่มไปคือกันล่ะ
อืม อืม เอา
ค่ะ
ขอให้เฮงๆ ปัง ๆ ครับผม ขอบคุณคุณแม่
จ้าขอบคุณค่ะ
แต่ว่าเลานวดดีดี
นวดให้พอกันใส่พร้อม
เบาเลยเดะนี่ อีหลีเบาเลย เอาเดี๋ยวข้อยสิไปหาเจ้าอยู่จักมื้อ
ค่ะ
ครับผม
ใครอยากรวยก็ไปรวยใครอยากนอนก็ไปโลดพี่
ป๊าดสูตรอีผากนี่แหม
เพิ่น
น้อง
มึงเนี่ย
นำเจ้ามาแล้วนี่เด็กหัว
ขี้ตมแม่เต็ม โอ
แต่ว่าให้โทรล่วงหน้า
้ นอนไสมื้อนี้
พ่อแม่บ่ค่อยได้อยู่เรือนพรพี่น้อง
จักว่าหั่นหู
มันมีห้องบ่แถวนี้ใกล้ๆนี่
เอาติเขารถไปหลังบ่
เออ
น้ำ
พี่น้อง
เอาทายกันเองสิบัดนี้
มากอะไห้เฮาเว้ย
อืม
สองช่องใหญ่
อืม
หือ
น้ำมาข่อยนักตื่นมาข่อยบ่เห็นเจ้าไปพอ
พอตะพอตะพอกันปุ๊บ
อืม
มีกันใจหาย
นี่ใส่กันทันทีเลย เบิ่งเบิ่งนี่คือยูทูบเบอร์
อาจารย์บ้านนอนไปนี่
บ่
แม่แต่ลิตนเจ้าเนาะ
ช่องใหญ่ๆดัง ๆ เขาบอกกันแบบนี้เลย
เอาสู่ชีวิตเดียว
ไม่เจ้าอาบน้ำไป
อืมเจะเบิ่งแขนข่อยติล่ะ
กุยกุยว่าซั่นเนาะ
อุ้ยเจ็ดชั่วโมงกูเด้อขี่รถอะ
ป๊าดเจ้าคือบ่หานอนแบบพู้นน่ะ เขาค้อ
บ่
เซิงกันจั่งซี้เนาะ
บ่บ่ FC เพิ่นว่าอั่น
ไปน้อยน้อยน้อยติดแดง
บ่ติด
ฮะ
บ่ติดอือข้อยเว้าประจำ
บ่ติดบ่ บ่บ่บ่ช่องข่อยมันมันมันบ่เป็นช่องสายดาร์กนะ มันช่องขาว
คิดฮอดกันบ่
ขาวคือหน้าตามึงเนาะ
โอ้ย
อุ้ยโดดตัวดิ
ป๋าบ่บ่พอใหญ่จะคำเลยมึงเลยเดี๋ยวมันนี่
เอ้ยมันขึ้นแนวมาสั่น
โดจำกินได้ไหม
ห้าแดกดอกก็เลย
ว่าแต่ว่าเลานวดมีแรงแรง
บ่
เส้น
โด
เส้นข้อยตึง
โดจำกันได้ไหม
เอาจังซี่ซะข่อยว่าถ้าคนขับรถก็จ้างจ้างแล้วไปนํอีกผู้หนึง
คือเฮ็ดหน้าตาแบบแปลก
เอ้าข้อยจ้างเลาเดะล่ะ ถ้าเลาไปข้อยจ้างเลาแหล้ว
ไปแล้วไปอยู่
อืม
แม่ได้ฟังหมาลำกูมือ
เออ ฟังจนเบื่อพู้นแหล้ว
โอ้ย
ฟังกูเมือส่งเด้อสูเลยว่าล่ะ
โอ้
กูเริ่มสิเบื่อแล้วหมอลำเลาสิว่าล่ะ
โด
พู้นน่ะโอ๊ย
เอาดีเด้ล่ะมื้อหนึงเนาะ
เอา
รู้จักกัน
4-5 ชั่วโมง
นวดก็บ่แม่นนวดให้
อ้
โอ้ย
ซื่อๆเด้
าว
นอนกันที่กินหอดโผดเนาะ
อพี่น้องพอการใช้ก็มีน้ำใจให้
โอ
เอ
พร้อม้เด้อป้า
อ
อีพอมัน
อืม
โต
หนาตาคือแบบเข้ม
บ่แม่นธรรมดาแอดมินหน่อยเดี๋ยวเห็นอยู่ว่าหั่น
อ๋อบ่ได้ ข
เค
ของมีคู่มีค่ายเราต้องอันนี้เพิ่นตั่ว
บ่ได้นวดให้ซื่อๆบ่
แม่น
บ่แม่นว่าสินวด
อืม
ปัดก้นลิบบ่บ่
เอามันคือบ่หาวคือ
เออ
ได้บ่ได้
แต่เก่าวะมันคือเป็นจั่งซี้วะ
บ่ได้บ่ได้พอการใช้ว่า
อืม
ลองเพลงละติดู
เราต้องมีน้ำจิตน้ำใจเพิ่น
ค่ะ
เร็ว
โดคือบ่
เป็นจั่งใดอั่นบักอันอันเจ้าเอาไปเป็นจั่งใด
ตัวใหญ่เนาะ
โอ้บักแคนใหญ่แล้วใหญ่แล้วอือ
บ่แค่น่ะ
ใหญ่แล้วกรีดยางเซยอยู่
โอ้กรีดยางแล้ว
พัฒนาเนาะมาตัวนี้ไหมกรีดยางกับ
อิหยังเขาเฮ็ดหยังกัน
กรีดยางก็ได้ติ
เขาเฮ็ดหยังกัน
น้องเบียร์มันจะทางไหนน้องเบียร์
ฮะ
กอกะทิพี่น้อง
น้องเบียร์มันจะทางไหน
กอกะทิ
เกิดแล้วก่อนนะเพชรบูรณ์จ้า
อืมโอ้มาจากงานมาขึ้นพุ่นบ่เอาคือบ่ออกมาพร้อมยายไล
มาแต่งงานบ่ โอ้ยออกมาประเดี๋ยวเรามาก่อน
ข้อย ข้อย เขาเช็กซาวด์แล้วข้อยก็มาโลด
ติ
เอาสิเพราะว่าอยู่ทุกคนอยู่
ฮะ
อ๋อถูกตั้งแต่เช็คเศร้าซื่อๆได้20คลิปนั่นน่ะ
อืม
เช็คเซาแล้วก็ออกมาเลย
อืม
สุดยอด
เอ้า เช็กซาวด์ก็สี่ทุ่มครึ่งแล้วแหม นั่น อาจารย์วัด
เออท่วงเอาเร็วเออ
อ้าวอ้าว
น้องทำหามือเสานี่
เพลงหยังเอาเพลงหยัง
ปฏิหารย์ปูนาค่ะ
เออ
เอาคือบ่รู้เรื่องลายแม่บ่รู้เรื่อง
อุ๊ยหล่าโอ
หลามัน้บ่
อยากเป็นลาเนาะ
บัก บักผากมึงเอ๊ย
เอา
นอนนี่แล้ว
มันแล้วก่อยตึกได้แล้ว
แล้วนอนยังหนีท่านน่ะนอน
นอนมาน้ำรถแล้ว
นอนมาน้ำรถข่อยก็นอนมันเทิงรถ
ฮะปันใดสิได้
เออ
เออ
เอา
เออ
บ่รู้เรื่องนำเขาแหมปานนี้รู้เรื่องอีหลี
ปันใดสิได้
ท่านนี่รู้เรื่อง
เออมันสิได้บ่ล่ะ
ผู้ใดร้องขอพร
เออ
ได้แต่ว่าท่านได้รู้เรื่องตอนนี้ไหม
พรภูนาคา ผู้ใดร้อง
เพลงพี่ใบปอไงพ่อ
ได้
ไปหาน้ำก่อน
เด้อ
พบกับน้องใบนัดครับ
ว้าย
เออ
โอ๊ยอย่าว่าไปนะ อันนี้อีนี่ใบเป่านี่
ใบเป่าไปจากไหนพ่อ
พ่อนักก็คอยอีก
ฮะ
ใบเป่าไปจากไหน
คือหน้ามึงหั้นล่ะใบเป่า
อู้
หน้ากำกำดำดำคือหน้ามึง
ไปหานอนมาให้น้องเลยค่ะคุณบาท
ป๊าดอีเบียย่างผ่านกินแบบว่า
หอมมาตีพอจะหอมดิเนาะ
คือกะปูเน่านี่ล่ะ
โอ้
เว้าบ่อย่าอย่าหันกล้องมาทางข่อยข่อยเว้าแบบนี้บ่เป็น
เอาก่อนคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับทุกคนครับ โอ้
เว้าไปทั่ว
เอาไปทั่ว
เพิ่นว่าหอมข่อยหอมเพิ่นว่าอีนี่มันหอมหอมเพิ่นว่าเพิ่นเว้าเพิ่นเฮ็ดไหม
เบิ่ง
เพิ่นว่า
มึงหลอกขาบไปในอีผากมึง
เขาปฏิท่าขนาดนั้นค่ะ เขาขาวอยู่แล้วเขาปกติเขาเป็นคนขาวกองเจ้านั่นละท่าข่อยเลย
เอากัน8นาทีแล้วเฮาลงเด้อแอดมินหน่อยเด้อ
โอ๊ย
เมื่อก่อนเฮา
พอข่อยสวยมาเนาะข่อยสวยแล้ว
เพราะว่าเมื่อก่อนเฮาบ่คันเคยชิน
ได้บ่ได้เป็นนางเอก MV ได้อยู่เลย
แซ่บแซ่บ
อุ๊ยผู้เจ้าไปนำเขาผู้เจ้าต้องชิน
โอ้ยท่องปีเสียบ่นี่ฮะ
แม่เลานั่งตากแดดมานั่งพี้แม่
ท่องปีเสียบ่นี่
ไส
หลังโทรศัพท์มันน่ะ
แม่น
อืม
เป็นหยัง
ต้อง
เรทราคาดีดิ
มาแต่ฮ่อง มาแต่ฮ่องกงพู้น
ตินั่นแหละ
ทองแม่ตั๊ก
เอาอีกเอาอีกครับ
มาเบิดเลยกู
ต้องแบบ
ทั้งลิขสิทธิ์ทั้งออกชื่อพร้อมเอาว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวครับ
ไป ไปตัด อัน อันนี้มาให้ได้สิเฮ็ดเป่าปี
เอ้านี่เด้อัน พระเอกคือว่าสิงานปกติสิขึ้นยนต์บ่พระเอก
เอากับศิลปินรับเชิญพอการใส่เนี่ย
แม่โอ้ย
อ๋อ นี่เด้ ศิลปินรับเชิญ
ศิลปินรับเชิญ
เพลงหยังล่ะพอ
ปาดไปหัดเล่นเพลงกัน
ฮะ
จื้อใดบ่ล่ะเนี่ย
ภาชนะใดก่อน
กุหลาบแดง
กุหลาบแดงโอ
ครับศิ
้
พอพอเอกเอาอันปากโกด
ลปินรับเชิญพ่อพ่อการใจ
ดอกจานเด้บ้านแล้ว
กับเป้าเอกรัตนบุรี
บอเอกแม่
แม่น
หากินง่ายนะ
แต่แต่ว่า
อ๋อ คนหนึ่งขาโค้งคนหนึ่งขาแหละ
แต่ พอเอก คนคนสิบ่เมื่อเขาต้องขืนก่อน
อืม
ขืนก่อนอันขืนก่อนเขาเปิดงานเด้อ
จะลองมือได้นี่
ฮะ
จะลองมือได้นี่คนรุนน้ำเถอะพอ
เขาเว้าเล่นสิอีผากเงย
เอาตี ก็ตื่นเต้นน้ำเนาะก็ถาฟังเนาะพาชนะได้ใจดำ
คือแต่มันมึงตัวไงเนาะซะบอกเขาหล่อเซิงมึง
ผู้ใดเหรอจ๊ะ
พูดเลย
เฮ้ยนี่ได้หรอซึ่ง
อ้าว
บอกไปพอกันได้เนาะมันพลิกล็อกเด้มัน
อีหลีบ่ มันพลิกล็อกบ่
มันมันคนละอันกันอันนี้ผู้นี้
เอ้
เขา
ย
ขี่รถ
วางแผนไว้อย่างดีเลย
ตาฟังเพชรหล่อเซิงจานบาทอ่ะ
มึงมึงเสียงหัวรถ
อ้า
ช่องอื่นเพิ่นรับบ่ได้แล้วมัน
นี่แฮงขาคมขืนมาใหม่ๆ
รับบ่ได้อะ
หน้าตาจะบ่เป็นตาหน้าตาบ่เป็นตาเขินเนาะเจ้าเนาะ
นี่ล่ะพี่น้องเพิ่นว่าเบิ่งคนอย่าเบิ่งที่หน้าตาเพิ่นว่าข่อยได้ยินจังซี่ข่อยเว้านำบ่ไปบ่เป็นอีหลีเด้เพราะว่าข่อยข่อยบ่แม่นข่อยเว้าบ่เป็นแหม
ตายตายตาย
หน้าตาเจ้ายังโหดเด้อสิบอกให้
องคุลิมาน
อ่ะลากคลิปให้แหน่
ฮะ
ลากคลิปให้แหน่
เอาจังซั่นพี่น้อง จากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าจวด
สวัสดีครับ